นัดรับแบงค์โบราณนะครับ ที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของ
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
นัดรับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ
วันนี้นัดรับแบงค์โบราณนะครับ ที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ซึ่งแบงค์พวกนี้เนี่ยตอนนี้ราคาตกจนน่าใจหายนะครับ ราคาตกเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้ซื้อแบงค์ไทยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคาตกจนน่าใจหายนะครับ ซึ่งแบงค์ที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็นร8มีร9 1ใบนะครับ และก็เป็นรุ่นไถนา1ใบนะครับ จะซื้อขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองไม่ต้องเสียนะครับ
สำหรับแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 8 ใบด้วยกันนะครับ ซึ่งรุ่นที่ว่าแพงหน่อยก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ 5 บาทของสมัยรัชกาลที่ 8 ถึงจะมีราคาหน่อยนะครับ ซึ่งรุ่นอื่นๆของแบงค์1บาทกับ 50 สตางค์นะครับ ไม่แพงนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นรุ่นแรกๆจริงๆรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นที่2นะครับ รุ่นไถนา ถ้าเป็นรุ่นที่1จะเป็นรุ่นหน้าเดียวนะครับ ถึงแม้ว่ารุ่นที่2แต่ว่าหน้าแบงค์แค่1บาทพวกนี้ละไม่ได้แพงนะครับ ตัวแพงคือใบนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าสภาพก็นะฮะมันมีตำหนิอยู่นะครับ มีรูเล็กๆอยู่ทำให้ราคาตกได้นะครับ ซึ่งผมก็เหมาเข้ามานะครับ ถ้าปริมาณเยอะๆ ซึ่งแบงค์ไทยเนี่ยผมไม่ได้ซื้อนานแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหลายเดือนมากๆเลยนะครับ ที่ไม่ได้ซื้อแบงค์ไทยนะครับ เพราะว่าราคามันตกนะครับ เนื่องจากว่ากระแสนะครับของรัชกาลที่ 9 มันก็ผ่านมาก็ 6-7 ปีแล้วนะครับ ราคาก็เลยมันก็ดิ่งลงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น สมัยถ้า 2-3 ปีก่อนหน้านี้นะฮะช่วงก่อนโควิดเนี่ยหรือว่าช่วงโควิดเนี่ยกระแสดีคืออะไรครับก็คือกล้วยด่างนะครับหรือว่า บอนสีนะครับช่วงนั้นราคาดีเราต้องรีบขายนะครับแต่ว่า แบงค์เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับช่วงร.9เสียใหม่ๆเนี่ยทำให้ราคาดีนะครับแต่นานๆราคาก็ตกไปก็เหมือนกับบอนสีหรือว่ากล้วยด่างเมื่อกี้ก็เช่นเดียวกันนะครับช่วงนั้นราคาดีช่วงนี้ราคาก็ตกนะครับถ้า ราคาไม่แพงเหมือนกับว่ามันสมัยก่อนเนี่ยบอนสีราคาหลักหมื่นเดี๋ยวนี้ราคาแค่หลักร้อยเต็มที่ก็หลักพันนะครับกล้วยด่างก็เหมือนกันราคาเคยขึ้นราคาหลักล้านหลักแสนนะครับช่วงนี้ก็ตกเหลือแค่ราคาหลักพันหลักหมื่นก็ ขายยากแล้วนะครับเช่นเดียวกันกับพวกแบงก์ของ รัชกาลที่ 9 หรือว่ารัชกาลที่ 8 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอของที่ผมได้วันนี้ก็เป็นร.8อยู่ 6 ใบนะครับ รุ่นที่ 2 นะครับสมัยประมาณรัชกาลที่ 6 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับรุ่นแรกของร.9 นะครับ เป็นแบงค์50 ตังค์นะฮะแต่ว่าสภาพไม่สวยนะครับอาจจะมีติดรอยสนิมทำให้ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมไม่ได้ซื้อ แบงค์พวกนี้หลายเดือนมากๆนะครับไม่เชื่อก็ไปดูหน้าเพจผมหรือว่าในคลิปที่ผมทำอยู่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญพวกเนื้อเงินนะฮะ พวกอายุ100 กว่าปีนะครับถึงจะมีราคาหน่อยนะครับถ้าว่า เหรียญบาทเหรียญ2 บาทเหรียญ5 บาทที่ระลึกของไทยราคาก็ไม่ได้แพงนะครับถ้าว่าตัวแพงต้องเป็นเหรียญที่ระลึกวาระ150 บาทขึ้นไปนะครับเอาง่ายๆยกเว้นว่าถ้าต่ำกว่านี้ต้องเป็นวาระที่หายากจริงๆถึงจะมีราคาแพงหน่อยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะไม่ตีราคาหลักแสนนะครับพวกนี้ เพราะว่าเพจไหนที่ตีราคาหลักแสนแสดงว่าเพจนั้นอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ว่าได้นะครับเพื่อที่จะหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองค่าใบประกาศสินค้าหรือว่าค่าใบเซอร์นะครับเขาตีราคาหลักแสนเพื่อล่อเราไง เราก็โลภมากซะด้วยนะฮะเห็นราคาเพจผมตีราคาถูกเขาก็เลยไป ให้ อีกเพจหนึ่งตีราคาหลักแสนปรากฏว่าโดนหลอกไปเลยฮะโดนมิจฉาชีพหลอก โอนค่า ใช้จ่ายนะครับอย่างต่ำๆก็500ถึง 1,500 บาทเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ
พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ